สวัสดีครับ ผมขวัญ Gazzy นะครับ วันนี้เรามีรถทรงที่คนกำลังนิยมกันนะตอนนี้นะครับ ก็คือ Ford Everest Next Gen คันนี้โหลด 2 นิ้ว ซึ่งเป็นทรงที่เขาก็เรียกคิดติดปากกันตอนนี้ก็จะมีวัยรุ่นดูไบบ้าง วัยรุ่นไมอามี่บ้าง สเปคนะครับ ใช้เป็นโช้คอัพ OEM 2.5 ของ Profender แล้วก็มีตัว sway bar ปีกนกจะเห็นว่าเฮ้ย Profender เปลี่ยนทรงปีกนกเหรอ อันนี้เป็นปีกนกสำหรับรถโหลดเลย ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ Profender ออกมาหลายรุ่นมากสำหรับสเปคโหลด บูชปีกนกสามารถเปลี่ยนได้มีอะไรทดแทน ด้านหลังเองก็เป็น OEM 2.5 เหมือนกัน สปริงโหลดพร้อมจาน strut นะครับ ตัวนี้จะปรับ strut ได้เลย ถามว่าถ้าโหลดแล้วใส่ยางเบอร์อะไรพี่ อ๋อ ยางไซส์เดิมเลยครับ 265 50 20 แม็กก็ดูที่ชอบเลย คันนี้เป็นล้อเวก เดี๋ยวเราจะออกไปทดลองขับกันว่า feeling เป็นยังไงบ้าง คราวนี้เราก็ถึงเวลาที่จะเอา Everest นะครับ 2.0 by Turbo Next Gen นะครับ ปี 2023 ออกมาทดสอบช่วงล่าง Profender กัน ลองดูช่วงขับช้าๆ ตอนนี้ความเร็วประมาณ 5-60 ผมว่า feeling ก็ถือว่าโอเคนะครับ การเก็บรอยต่อของถนนไม่กระด้างนะครับ เพราะว่าบางคนคิดว่ารถเอามาโหลดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันต้องกระด้างเด้งดึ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 งไม่นะครับนี่สังเกตได้ว่าโอเคมาก แล้วเดี๋ยวเราไปลองที่ความเร็วสูงๆ ไปลองคอสะพานกัน ไม่โล่งเท่าไหร่นะครับกะว่าจะซัดที่ความเร็วสูงๆดู ถนนช่วงนี้ของสุราษฎร์เนี่ยลอนถนนมันจะเป็นคลื่นหน่อย อันนี้ลองง่ายนะครับนี่เจอลอนขึ้นๆแบบนี้ นะกล้องอาจจะเต้นหน่อยนะครับ แต่นั่งภายในจริงๆเนี่ยผมถือว่านิ่งเลยนะครับ ไม่มีอาการถีบซ้ายขวาคอสะพานไม่ต้องยก เปิด ดีอ่ะคือดีเลยครับ ผมถือว่าโหลดแล้วได้ feeling ที่นั่งสบายแบบนี้ คุ้มครับ Profender สำหรับโหลดชุดนี้มีปีกนกปรับองศาสำหรับโหลดนะครับ มาช่วยด้วยเนี่ยก็จะตัดปัญหาเรื่องกินยางนะครับ โหลดแล้วก็มีชุดที่สมบูรณ์แบบไม่ต้องไปตัดสปริง มี strut ปรับเกลียวให้สปริงคำนวณตามค่าน้ำหนักตรงเบอร์โช้คคำนวณมาแล้วตรงถ้ามุมผมไม่ต้องรีวาวแล้วครับ ใช้ได้เลย